สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูก ต้น ลิ้นมังกรนะคะ อันนี้เป็นลิ้นมังกรที่ชื่อว่าฮามิฮายนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดี สีสวยๆ สามารถปลูกประดับได้ในห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้องนั่งเล่น ได้นะคะ หรือจะปลูกใส่กระถางใหญ่ ให้เขาเป็นพุ่มใหญ่ก็สวยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใส่กระถางดินเผากัน ใส่กระถางดินเผา เราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยออสโมโคสสูตร 15 3 ตัวนะคะ บำรุงทั้งรากทั้งต้นแล้วก็ใบนะคะ สีสวยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ลงไป ใส่ให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็คนๆสักนิดนึงเพื่อให้เขากระจายตัวไม่ให้ อยู่เป็นกระจุกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ ลิ้นมังกรนะคะ ขนาด ต้นจะใหญ่สุดก็จะใหญ่กว่านี้นิดหน่อยนะคะ แต่ระดับนี้ก็กำลังจะสวย สวยมากๆนะคะ เราก็ใส่ลงไป วัดดูนะคะว่าใส่แบบนี้สวยไหม ถ้าสวยหรือว่า ต่ำลงไปเราสามารถที่จะเติมดินลงไปได้นะคะ เติมดินแล้วเราก็เติมปุ๋ยเติมดินลงไปแล้ว เราจะเติม ดินภูเขาไฟลงไปด้วยนะคะ เป็นหินเขาเรียกหินภูเขาไฟนะคะนี่ค่ะ จะเป็นวัตถุที่เบา เพื่อการโปร่งทำให้ดิน ไม่ แน่น ปลูกในระยะเวลาได้นานนะคะ ส่วนข้างบนนี้เราก็สามารถใส่ปุ๋ย ลงไปได้อีกเล็กน้อย กระเด็นเลย นี่ค่ะ เราก็จะขุด คุ้ยลงไปนะคะ เพื่อจะวางรากของเขาให้ลงไปแบบนี้นะคะ เราก็กดโคนนะคะ กดโคนให้แน่นๆ ไม้ชนิดนี้สามารถปลูกเป็นประดับ ได้ทั้งที่บ้านสวน ได้ทั้งที่บ้าน ที่เป็นห้องเป็นทาวน์เฮาส์ เป็นออฟฟิศ ห้องทำงานได้หมดนะคะ เมื่อเราใส่ดินลงไป ให้แน่นนะคะ กดให้แน่นๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้รากเขายึดติดกับดินให้แน่น เราก็สามารถที่จะใส่ หินภูเขาไฟลงไปนะคะ เพื่อเวลาเรารดน้ำดินจะได้ไม่กระเด็นขึ้นมาทำให้เปรอะนะคะ ถ้าเรามีถาดรองกระถางด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ นะคะ ดินภูเขาไฟหาซื้อได้ตามร้านต้นไม้ ไม้ประดับไม้กระถาง ไม้มงคลนะคะ ถุงหนึ่งก็ประมาณ 20 บาทถึง 50 บาท แต่ละร้านก็จะจำหน่ายไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่ตกแต่งแล้วก็ประดับ ด้วยหินสีด้วยก็จะสวยนะคะ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนจะปลูกด้วยกระถางเซรามิกหรือว่าดินเผา ก็ แล้วแต่คนที่เขา ชื่นชอบในแต่ละชนิดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะใส่ เป็น หินภูเขาไฟนะคะ เพราะว่าเขาจะสามารถ ให้ความชุ่มชื้น เราไม่ต้อง รดน้ำมาก ครึ่งเดือนรดสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเราได้ใส่ หินภูเขาไฟนี้ลงไป ข้างล่างเพื่อคลุกเคล้ากับดินนะคะ แทนขุยมะพร้าวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ ไม้ประดับตั้งโต๊ะทำงาน ในออฟฟิศ หรือในคอนโด ในห้องเช่าสวยๆได้อีกชนิดหนึ่งในห้องนอนนะคะ เพื่อ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ส่วนตามบ้านนอกเราก็ปลูกใส่กระถางใหญ่ๆ ให้เป็นพุ่มใหญ่ๆ ไว้โชว์ ความสวยงาม นะคะ นี่คือ ลิ้นมังกรฮามิฮายนะคะ เป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่ง ที่มีราคา สุดหรูนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางจากกระถาง พลาสติกมาเป็นกระถางดินเผาแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ